สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำบทเรียนนะครับ เพื่อใช้สำหรับบุคคลที่เริ่มเรียนภาษาอังกฤษใหม่ ๆ ที่ยังไม่มีพื้นความรู้ภาษาอังกฤษมากเท่าไหร่นะครับ หรืออยากจะเริ่มเรียนเพื่อพัฒนาตนเองเนี่ยให้ทำไมครับ ให้มีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ เหมาะสำหรับคนที่สนใจจะเรียนคอร์สนี้จริงๆนะครับ ซึ่งคอร์สเนี้ยนะครับก็จะเป็น คอร์สภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานที่เราจะทำไมครับช่วยพัฒนาให้กับนักเรียนหรือผู้ที่สนใจนะครับ จะเรียนหรือพัฒนาทางด้านภาษาอังกฤษของตนเองนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่จะมาแนะนำบทเรียนในเรื่องของ ตัวอักษรแสนสนุกนะครับ ว่าตัวอักษรเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็เหมือนกับตัวอักษรภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งตัวอักษรในภาษาอังกฤษเนี่ยมีมีจำนวนที่น้อยกว่าภาษาไทยนั่นเองนะครับสำหรับบทเรียนนี้เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ เรียนรู้เรื่องตัวอักษร ภาษาอังกฤษ หรือสระในภาษาอังกฤษนะครับ การออกเสียงนะครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ หรือการเทียบตัวอักษรภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ แต่สำหรับวันนี้ที่จะพูดถึงนะครับ ก็เป็นเรื่องของตัวอักษรนั่นเองนะครับ ว่าตัวอักษรเนี่ย มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ตัวอักษรมีอะไรบ้างนะครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับตัวอักษรภาษาอังกฤษที่มีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถเทียบเคียงกับตัวอักษรภาษาไทยนะครับ เป็นตัวอะไรได้บ้าง เพื่อที่จะได้ทำไมครับต่อยอดนะครับ ผสมคำอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องนะครับ เวลาที่เราทำไมเอ่ยครับ เจอคำศัพท์นะครับ เราก็จะได้รู้ว่าไอ้คำศัพท์คำนี้อ่านว่าอะไรนะครับ ออกเสียงว่าอะไรนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเราลองมาเริ่มเรียนกันนะครับ ครูก็จะให้ทักษะและเทคนิคการจำนิดหน่อยนั่นเองนะครับ เพื่อนำไปใช้นั่นเองนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ เรามาดูว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ย เรียกว่าอะไรหรือมีชื่ออะไรกันบ้างถูกไหมครับ ซึ่งเราก็มาดูตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรตัวนี้ยังไม่ได้ทำไมครับ ยังไม่ได้ผสมคำนะครับ ถ้าเป็นการผสมคำเราจะเรียนกันใน บทเรียนหน้านั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาจำชื่อนะครับ หรือมาจำตัวอักษรกันก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวอักษรด้านตัวอักษรตัวแรกคือตัว A ถูกไหมครับ ก็จะเห็นว่ามีตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่อยู่หน้าพิมพ์เล็กอยู่หลัง ถามว่าเรารู้จะต้องรู้พิมพ์ใหญ่ไปไปทำไม คือพิมพ์ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เนี่ยเราจะใช้ทำไมครับ เป็นคำขึ้นต้นถูกไหมครับ ส่วนอักษรพิมพ์เล็กเนี่ยเราก็อาจจะทำไมครับ เป็นคำที่ต่อจาก คำขึ้นต้นนั้นมาเมื่อมันเพื่อเมื่อมันเป็นคำขึ้นมานั่นเองนะครับ เช่นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เราใช้ในการในชื่อเฉพาะนั่นเองนะครับ หรือเป็นคำขึ้นต้นก็ได้นั่นเองนะครับ เรามาดูตัวแรกนะครับ คือตัว A เราก็อ่านไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ตัวแรกคือตัว A นะครับ A นะครับ A ตัวตัวต่อมา B B B C C C D D D E E E F F F G G G H H H ตัวนี้อ่านว่า H นะครับนะอ่านว่า H นะครับเราจะไม่ได้อ่านว่าตัว H นะครับให้ออกเสียงเป็น H แต่เมื่อเวลาที่เราเขียนเป็นคำเนี่ยมันก็จะต้องออกเสียงเป็นตัว H นั่นเองตัวฮอนคูกนั่นเองนะครับตัว H นะครับ ต่อมานะครับ I I I J J J K K K L L L M M M N N N O O O P P P Q Q Q R R R S S S T T T U U U V V V W W W X X X Y Y Y Z Z Z นะครับหลังจากที่เรารู้นะครับชื่อนะครับอักษรภาษาอังกฤษแต่ละคำแล้วเนี่ยนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะสามารถนะครับเทียบอักษรตัวภาษาอังกฤษเนี่ยมาเป็นภาษาไทยได้อย่างไรนะครับโดยการที่เราก็ทำไมครับดึงออกมาจากชื่อของมันนั่นเองนะครับซึ่งอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องรู้ก่อนว่านะครับภาษาอังกฤษในยี่สิบหกตัวเนี้ยที่ที่เราเรียนมาเนี่ยนะครับจะมีห้าตัวเนี่ยนะครับที่เป็นสระภาษาอังกฤษซึ่งเราก็จะต้องดึงออกมาพักเอาไว้ก่อนนั่นเองก่อนที่เราจะทำไมครับไปเทียบอักษรภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยกันนะครับทีนี้เรามาดูสระกันก่อนนะครับห้าตัวมีอะไรบ้างอ่ะตัวแรกเลยนะครับก็คือตัว A เห็นไหมครับเป็นตัว A ตัว A นั่นเองนะครับต่อมา เป็นตัว E E นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นตัว I I และเป็นตัว O O และตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว U นั่นเองนะครับ ฉะนั้นในสระสระในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับมีทั้งหมด ห้า ตัวก็คือตัว A ตัว E ตัว I ตัว O ตัว U ทั้งหมดนี้เป็นสระนะครับ เราจำเอาไว้ให้ดีนะครับนะเราจะต้องดึงออกมาเพื่อทำหน้าที่เป็นสระในการอ่าอ่านออกเสียงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับพยัญชนะนั่นเองนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพยัญชนะทั้งหมดเลย ฉะนั้นพยัญชนะเนี่ยมันก็จะเทียบเป็นตัวอักษรในภาษาไทยได้อย่างไรนะครับ ครูจะสอนวิธีเล็กๆนะครับ เราก็แค่ทำไมครับ ดูดูคำที่อ่านออกไป อย่างเช่นตัว B ถูกไหมครับบตัว B ก็คือ บ E B ของเรานั่นเอง เราก็ทำไมครับ ดึงออกมาเป็นพยัญชนะภาษาไทยได้เลย B ก็เป็นบ E B เราดูตัว B ตัวนี้ B ก็ได้แก่บใบไม้นั่นเองนะครับ ต่อมาดูตัว C เขียนว่าซอ E C ฉะนั้นซอ E C มันทำไมครับ สะกดมีตัวคือซอโซ ดูตัวนี้คือซอโซ ก็ดึงออกมาเป็นทำไมครับ ตัวอักษรนะครับนะภาษาไทย ต่อมา D เห็นไหมครับ เป็นตัวดอเด็กนั่นเองนะครับ และตัว F ฉะนั้นตัว F เนี่ยให้เราดูตัวทำไมครับ ตัว for fun ตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับ ต่อมา G ให้เป็นจอจาน และตัว H นะครับ ตัว H นั่นเอง ทีนี้ให้เราจำไว้ว่าเมื่อกี้นี้ที่ครูบอกว่าตัว H เนี่ยมันอ่านว่า H ก็จริง แต่เมื่อเวลาที่เราเขียนเนี่ยให้เป็นตัวหอนกฮูกนั่นเองนะครับ เป็นตัว H ซึ่งมันก็จะมีบางคำที่อ่านตัวตัวตัว H เนี่ยเป็นตัว H เป็นออ่างก็ก็จะมีบางคำเดี๋ยวเอาไว้ในบทเรียนหน้าครูจะทำไมครับ ยกตัวอย่างให้ดูนั่นเองนะครับ ฉะนั้นให้เราจำไว้ว่าตัว H เนี่ยอ่านว่า H ก็จริงนะครับ แต่เวลาที่เราเอามาเทียบตัวอักษรเนี่ยเป็นภาษาไทยก็ต้องเป็นตัวหอนกฮูกนั่นเองนะครับ ต่อมาตัว J ก็เป็นตัวจอจานนั่นเองนะครับ ตัว K ก็เป็นคอควายนะครับ ตัว L ออกเสียงลอลิงนะครับ L ซึ่งซึ่งซึ่งมันจะมีลอลอลิงเนี่ยพ่วงท้ายเป็น L นะครับนะ ฉะนั้นเราก็ดูตัวที่ครูวงกลมคือตัว L ด้านท้ายเป็นลอลิง ต่อมา M เราก็ดูตัวสะกดคือตัวมอม้านั่นเองนะครับ ส่วนตัว N นะครับเราก็ดูนอหนูนั่นเองนะครับนะดูที่นอหนู ส่วน O ตัว O เป็นสระนะครับ เราข้ามไปต่อมา P P ก็จะเป็นทำไมครับ พอพาน ต่อมา Q Q ตัวนี้เป็นอักษรควบนะครับ อักษรควบจะเป็นคอวเข้าไปนะครับ Q Q นั่นเองนะครับ ในในในบทเรียนหน้าคุณครูจะมาสอนเพิ่มเติมว่า ไอ คิว เนี่ยเป็นเป็นอักษรอ่าควบควบกับอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับนะ ต่อมา R R ให้เราดูครับให้เราดูตัวรอเรือนั่นเองนะครับ รอเรือ R นะครับ S ก็จะเป็นสอเสือนั่นเองนะครับ แล้วก็ T นะครับ T ก็จะเป็นทอทหารนั่นเองนะครับ ส่วน V นั่นเองนะครับ V นะครับ V V ก็จะทำไมครับ นะครับ V ก็จะเป็นวอแหวนนั่นเองนะครับ แต่มันไม่ได้ออกเสียงอ่า V เป็นวอแหวนโดยเสมอไปนะครับ ก็จะเป็น V นะครับ เป็น V เป็น V ซึ่งมันจะเป็นเสียงเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นเสียง for อ่า for fun ควบเข้าไปเป็น V นั่นเอง แต่เป็นแต่ไม่ใช่เป็นเสียง for fun ซะทีเดียวนั่นเองเป็น V นั่นเองนะ ก็เป็นเราก็เทียบออกมาได้เป็นวอแหวน ต่อมา W นะครับ W W ซึ่ง W เนี่ยนะครับ เราก็จะได้เป็นวอแหวนนั่นเองนะครับ ส่วน X นะครับ X จะเป็นเสียงควบเหมือนกัน ก็จะเป็นคอแล้วก็ซอนั่นเองนะ ส่วน Y นะครับ Y เราดูเลยนะครับ ดูเป็นยอยักษ์นั่นเองนะครับ ส่วน Z เนี่ย บางคนออกเสียงเป็น Z ก็ได้หรือออกเสียงเป็น Z ก็ได้นั่นเองจะต้องเป็นเสียงสั่นสักนิดหนึ่งนะครับ Z ก็จะเป็นซอโซ จะเห็นได้ว่านะครับคำแต่ละคำที่เราเขียนออกมาเนี่ยเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษเนี่ย ซึ่ง มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าอ่าตัว B ตัว B ดึงออกมาเป็นตัวบอใบไม้เพราะนะครับมันเราก็จำทักษะง่ายๆว่า B มันเขียนว่าบอ E B ในภาษาไทยถูกไหมครับเราก็ดึงตัวพยัญชนะภาษาไทยเนี่ยก็คือบอใบไม้เนี่ยออกมานั่นเองนะครับซึ่งในบทเรียนเนี้ยมันก็ทำให้เราได้รู้แล้วว่าอ่าเราสามารถทำไมครับอ่าเทียบตัวอักษรอย่างง่ายนะครับนะจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับเบื้องต้นว่าอ่าแต่ละตัวนั้นเป็นตัวอะไรบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกสักนิดหนึ่งก่อนที่เราทำไมครับจะเข้าสู่ในเรื่องถัดไปนั่นเองนะครับเมื่อกี้นี้เรามาดูทบทวน A ถึง Z นะครับ A E I O และก็ U เป็นสระนั่นเองนะครับในบทเรียนหน้าเราจะได้มาเรียนเรื่องของสระนะครับมีทั้งสระและก็สระผสมด้วยเช่นเดียวกันทีนี้มาดูพยัญชนะเมื่อกี้นี้เราทบทวนนะครับ B นะครับ B นะครับเมื่อเทียบเป็นเป็นพยัญชนะแล้วนะครับในภาษาไทยจะได้ตัวได้แก่บอใบไม้ C เป็นสอโซ่ D ดอเด็ก นะครับ F for fun G จอจาน H เป็นหอนฮูกนะครับส่วน J เป็นจอจาน K คอควาย L ลอลิง M มอม้า N นอหนู P พอพาน Q เป็นอักษรควบนะครับ คอว R เป็นตัวรอเรือนะครับ S เป็นสอเสือ T เป็นทอทหาร V เป็นวอแหวน W ก็เป็นวอแหวนเหมือนกัน X นะครับเป็นคอซอเป็นคำควบนะครับนะหรือเป็นซอโซ่ก็ได้นะครับ Y เป็นยอยักษ์นะครับแล้วก็ Z หรือ Z เนี่ยเป็นซอโซ่อันนี้จะเป็นอักษรในภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับถอดมาเป็นภาษาไทยนะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าทำไมครับ มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะนะก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับซึ่งในบทเรียนต่อไปเนี่ยเราก็จะมาทำไมครับผสมนะครับผสมคำนะครับหรือผสมเสียงซึ่งมันก็จะมีการ ถอดเสียงตัวอักษรเหมือนกันนะครับถ้า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็หรือนักเรียนเนี่ยก็สามารถทำไมครับนำไปฝึกฝนนะครับ ในกรณีที่เราอยากรู้ว่าตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ย เมื่อเป็นภาษาอังกฤษแล้วถอดมาเป็นภาษาไทยเนี่ยเป็นตัวอะไรบ้างนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ทำไมเอ่ยนะครับ เอามาฝึกเขียน นะครับ มันจะทำให้เราเกิดความชำนาญมากยิ่งขึ้น